สวัสดีครับ วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมเหมือนเคยครับ ในวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนี้ สิงห์สเตเดียมเราก็จะเปิดบ้านรับกับแบงคอก ยูไนเต็ดตอนนี้แบงคอก ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับ สาม มีคะแนน สามสิบเก้า คะแนนขณะที่เรามี ยี่สิบหก คะแนน อยู่อันดับ แปด เขาแข่ง สิบเก้า นัด เราแข่ง ยี่สิบ นัด แต่เขาชนะ สิบเอ็ด นัด เสมอ หก นัด แพ้แค่ สอง นัด แพ้แค่ สอง นัดนะครับ นึกภาพนะแพ้ สอง นัด ขณะเราเนี่ยแพ้ไปแล้ว หก นัด เสมอ แปด นัด แล้วก็ชนะแค่ หก นัด เขายิงได้ สามสิบสาม ลูก เรายิงได้ ยี่สิบสาม ลูกครับ แต่เขาเสีย สิบสาม ลูก เราเสียไป ยี่สิบสอง ลูก นึกภาพนะครับว่าเกมบุกเขาขนาดไหน บี ยู เนี่ยแบงคอก ยูไนเต็ดเนี่ยก็เล่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม ก็เป็นระบบที่ตอนนี้ก็คือแมนซิตี้เล่น บาร์เซโลนาเล่นกับไอ้เป๊ปนั่นแหละครับ เป็นคนที่เอาระบบนี้มาเล่นก็เป็นระบบที่ใช้ระบบ pressing ผสมกับระบบในการที่จะโจมตี ได้ทุกด้านข้าง แต่ว่าระบบเนี้ย ไอคนที่จะเล่นระบบเนี้ยนอกจากจะมีกองหลังที่เร็วแล้วสิ่งหนึ่งก็คือกองกลางกองกลางที่จะต้องมีทักษะเฉพาะตัวหมายถึงเทคเทคนิคนะครับ เทคนิคเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงกินตัวแล้วก็เอาตัวรอดในเวลาหนึ่งต่อหนึ่งได้ ซึ่งซึ่ง ตัว บี ยู เขาเขามีเขาก็ก็ก็ทำระบบนี้ได้อ่ะเขาพูดง่ายๆเขาเล่นระบบนี้ได้ เพราะว่าเขามีทุกอย่าง เขาบอกว่าเงื่อนไขมันเป็นงี้ตอนนั้นเรามาดูว่าแล้วแล้ว ไอ้ระบบที่เราเล่นเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรไอ้ระบบที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นระบบตั้งรับและโต้กลับเร็ว สี่ สอง สอง ไอ้สี่ไอ้สี่ สี่ สองเนี่ยนะ มันเป็นระบบระบบโบราณละจริงๆแต่ระบบโบราณโบราณแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้มันเล่นได้ครับแต่ว่าพอตั้งรับแล้วต้องโต้กลับเร็วครับมันไม่มีบอลที่ไหนในโลกหรอกครับคิดช้าทำช้าเล่นช้าแล้วก็ผ่านบอลไปมาแล้วจะชนะทีมที่เล่นเร็วกว่าได้นะ เน้นให้โค้ชกับประธานฟังเลยนะ ไม่มีบอลที่ไหนในโลกครับคิดช้าทำช้า ไม่มีแรงแล้วแม่งชนะทีมที่เขาเก่งได้เป็นไปไม่ได้เลย งั้น ตอนเนี้ยเพื่อนๆบอกว่าถ้าอย่างนี้เราจะสู้ บี ยู ได้ไหมผมบอกว่าได้ครับ เราสู้ได้ถ้า หนึ่งเลยนะครับโค้ชโง่ เลิกโง่ก่อน ส่วนโค้ชอีโก้สูงก็เลิกมีอีโก้ซะ ยอมรับความผิดพลาดตัวเองแล้วเอามาคิดแล้วแก้ไขปรับปรุง ไม่ใช่มาออกให้สัมภาษณ์หรือหลบในการที่จะยืดอกรับผิดชอบ คนหนึ่งก็โง่คนหนึ่งก็อีโก้สูง ไม่มีประโยชน์ครับ ออกมายอมรับแบบแมนๆเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมมันเป็นความผิดพลาดของไอ มันก็จบ ไปอ้างนู่นอ้างนี่เสียเวลา อ้างเรื่องเงินโอเคตอนนี้เข้าใจแล้วเพราะแม่งถึงตอนนี้มีเงินก็ซื้อเหี้ยอะไรไม่ได้เพราะนักเตะมันมีอยู่แค่นั้นแล้วอะตอนนี้คุณน่ะมีนักเตะอยู่แค่นี้ผมก็พยายามเน้นแล้วเน้นอีกว่าคุณจะปลุกเร้านักเตะพวกนี้ให้กลับมาฮึกเหิมได้ยังไงคุณจะปลุกเร้าและดึงศักยภาพเขาออกมายังไงในเมื่อเทคนิคหรือความสามารถเฉพาะตัวเขาได้แค่นี้ คุณก็ต้องเอาระบบมาสู้ แล้วเขาเสือกไม่ฉลาดอีกคุณก็ต้องเอาแรงเข้ามาสู้ตอนนี้เขาไม่มีแรงวิ่งอีกแล้วคุณจะแก้อะไรเริ่มแรกเลย คุณทำให้เขาฟิตให้ได้ก่อน โค้ชความฟิตคุณหาได้ครับมันไม่ได้มีข้อห้าม นะไปหาทีมฟิตเนสใหม่เลย ยังไงก็ต้องจ้างครับถ้าแม่งมีแรงวิ่งแค่นี้เล่นระบบเหี้ยอะไรก็ไม่ได้สองก็คือแท็กติกที่คุณจะใช้อะไอ้ตั้งรับแล้วโต้กลับเร็วคุณเคยเห็นไหมคุณตั้งรับลึกแล้วเคยโต้กลับเร็วได้ไหม ไม่ได้ไง คุณรู้ไหมระบบตั้งรับโต้กลับเร็วเนี่ยเขาเอามาระบบแก้ระบบ pressing เนี่ย อ่าไอ้ระบบ pressing เนี่ยจริงๆเริ่มจาก เอ ซี มิลานโน่นน่ะย้อนไปเกือบยี่สิบกว่าปีโน่นน่ะ เอ ซี มิลานเนี่ย อิลิโกซากิเขาทำมาเสร็จแล้วเขาก็เอามาใช้ในทีมชาติของอิตาลีแต่ว่าไอ้ระบบที่อิลิโกซากิเนี่ยมันมีปัญหาตรงจุดหนึ่งก็คือเมื่อเจอกับอตอนนั้นชิงแชมป์ยุโรปที่ประเทศอังกฤษเขาเป็นมั้งและอิลิโกซากิเนี่ยเขาก็เอาทีมอิตาลีเนี่ยไปเล่นเล่นกับทีมเชโกสโลวาเกียหรือว่ายูโกสลาเวียผมจำไม่ได้นะไอ้ทีมเนี้ยเขาแก้ระบบ pressing ที่มีกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโคตรง่ายเลย เขาขึ้นบอลทางซ้าย ขึ้นบอลแบ็กซ้ายนะครับ แล้วเขาก็จะถูกทีมคู่แข่งเนี่ย pressing ด้านบนเลยนะพวกนั้นเขาจะมาลุมกันห้าคนเลยอิตาลีมาลุมห้าคนคุณรู้ไหมครับ แบ็กขวาเขาแลบ เมื่อแบ็กซ้ายขึ้นบอลแบบที่ เขาเรียกอะไรบิ้วเกมขึ้นไปใช่ไหมที่เราชอบทำก็คือส่งจากข้างล่างข้างหลังแล้วก็ค่อยๆปั้นเกมขึ้นขึ้นไป ทางทีมตรงข้ามเขาก็จะมา pressing ข้างบนแล้วเขาก็ใช้วิธีโคตรง่ายก็คือเมื่อแบ็กซ้ายได้บอลปุ๊บก็เลี้ยงขึ้นมาเลยแล้วให้เข้ามาอยู่ในวงล้อมเพราะเวลาบอลอยู่ฝั่งซ้ายทีมของคู่แข่งก็จะมาบีบแล้วก็อยู่ครึ่งสนามฝั่งซ้ายแล้วครึ่งสนามฝั่งขวาเขาจะโล่งหมด แบ็กขวานั่นแหละครับเขาจะวิ่งเติมขึ้นไป มันเป็นสูตรเขาครับคือลวงให้เขาเนี่ยเข้ามาบีบเพื่อจะมาแย่งบอล ตอนที่จะบิ้วเกมขึ้นไปตอนที่จะขึ้นเกมขึ้นไปแล้วแบ็คขวาเนี่ยวิ่งอยู่สุดสนามแล้วก็แลบขึ้นไป แล้วแบ็คซ้ายก็โยน นึกภาพเลยนะครับแบ่งครึ่งสนามสามไอ้ครึ่งสนามของครึ่งแล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งแบ็คซ้ายกับแบ็คขวาลองฝึกสองคนเนี่ยแบ็คซ้ายกับแบ็คขวาโยนกันไปมาโยนกันไปมานี่ลูกโยนคุณไม่มีอะไรสักอย่างโต้กลับเร็วก็ไม่ได้ พอเขาโยนไปให้แบ็คขวาแบ็คขวาได้บอลปุ๊บเลี้ยงกระชากเข้าไปยิง หรือไม่ก็ไอ้หน้าต่ำเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปสอดเข้าไป แล้วก็ไปรอหน้าเป้ากับหน้าต่ำเนี่ยวิ่งขึ้นไปเป็นพวนเลยสามสี่คนแล้วก็รอเขาทัดแบ็คกลับมา แล้วก็เข้าประตูเขาทำอย่างเงี้ยโต้กลับอยู่สองครั้งในเกมและชนะอิตาลี สองศูนย์ ย้อนกลับไปดูได้เลยครับ ไอ้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ผมไม่รู้นะว่าประธานกับโค้ชโง่เนี่ยแม่งคิดเหี้ยอะไรกันอยู่ คือมึงไม่มึงไม่มีการฝึกซ้อมเลยในเมื่อสมองไม่มีแล้วก็ต้องเอาแท็กติกเนี่ยใส่ให้เขาเป็นนักเตะอะ นึกออกไหมแล้วก็ให้นักเตะเนี่ยฝึกจนชินนะครับ แค่โยนขวางสนามยังโยนไม่แม่นกันเลยอ่ะแล้วจ่ายบอลจ่ายยัดก็จับบอลห่างกันเป็นวา บุกริมเส้นก็ไม่มีทำชิ่งก็ไม่มียิงไกลก็ไม่มีจ่ายตามช่องก็ไม่มีเล่นหนึ่งสองหน้าประตูก็ไม่ได้ แล้วคุณจะเอาอะไรไปชนะเขา งั้นผมขอเสนอครับแท็กติกอย่างเดียววางบอลยาว เล่นได้ปุ๊บพอโดนเขาเล่นบีบ pressing ปุ๊บคุณต้องโยนขวางสนามแล้วแบ็คขวาต้องกล้าขึ้นถ้าเขาเราขึ้นไปเกมแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็ต้องกล้าขึ้นครับ ถ้าไม่งั้น ตั้งรับลึกเหมือนกับที่เราเล่นกับสุโขทัยแม่งเพื่อนๆก็บอกไอ้เหี้ยเราแพ้อย่างเดียว แล้วก็โดนจนได้สองลูก พอเหลือสิบตัวแม่งไอ้เหี้ยไปตั้งรับหมด งงไหม ขอนแก่นเหลือสิบตัวแม่งเล่นเกมบุกกับเราอยู่เลย เราเหลือสิบตัวกับสุโขทัยแล้วดังนำอยู่หนึ่งศูนย์เล่นตั้งรับอ่ะเราก็ดูโอ้โหนี่แม่ง ไม่มีงัวปนแท้ๆ นึกออกไหมครับควายล้วนๆนะครับ ดังนั้นโค้ชที่มี อีโก้สูงอย่างแล้วก็โค้ชโง่อย่างเนี้ยมันใช้ไม่ได้ครับไปแก้ไขแล้วก็ ยอมรับความผิดพลาดตัวเองแล้วก็ออกมาแก้ไขและทำให้มันดีครับ นาทีเนี้ย ยังไงผมก็ต้องไปเชียร์และก็อยากชวนชวน เพื่อนเนี่ยไปเชียร์ที่สนามเพราะอย่างน้อยเสียงเชียร์เนี่ยมันจะช่วยปลุกเร้านักเตะเราได้ แต่เราจะทำยังไงให้ทีมงานของเราโดยเฉพาะไอ้โค้ชสองคนเนี่ยแม่งมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ซึ่งผมก็คิดไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะทำยังไง เงินก็เงินของเขาแต่เราเสียเวลาไปดูอ่ะ ย้อนกลับมาว่า ไอ บี ยู เนี่ยมันมีอะไรน่ากลัวมั่งอ่ะผมบอกมันเลยนะครับไอ้ระบบ สี่สามสาม หน้าสามมันเนี่ยรุ่งรับภูมิจังทึกก็คือเมื่อก่อนก็เล่นปีกแล้วก็ได้แชมป์ซีเกมแล้วก็อยู่ในสโมสรเราขายให้เขาไปนะ และไอ้โมก้าเบอร์ยี่สิบเก้าหน้าเป้ายิงเร็วยิงแม่นยิงโคตรดีและไอ้เบอร์สิบเก้าชยาวัฒน์ก็โอ้โห ไม่ต้องบอกไอ้ไอ้ไอ้ชยาวัฒน์นี่แม่งเร็วอ่ะแล้วยังไม่รวมกับไอ้ตัวสำรองเบอร์เก้าสิบไอ้วันเดอร์ก็เคยอยู่กับทีมเราเนี่ยแม่งก็เร็ว ไอ้สี่ตัวตัวจริงตัวสำรองหน้าเป้าสามตัวนี้เขาเร็วหมดถ้าสามตัวนี้วิ่งแข่งกับกองหลังเราทั้งสี่คนเลยนะรวมทั้งไอ้กลางรับเราวิ่งแซงเราได้หมดครับ และไอ้สามตัวสี่ตัวนี้ถามว่าถ้าตัวต่อตัวเลี้ยงกินตัวเราได้ไหมเลี้ยงได้ครับแหกเราได้ไหมได้ครับ เฮ้ยถ้าอย่างนี้แล้วเราจะไปหยุดความเร็วของเขาได้ไงหยุดได้ครับ หยุดโดยการใช้วิธียืนซ้อนแล้วก็ยืนอยู่ห่างกันไม่ให้เกินสี่หรือห้าเมตรเรายืนซ้อนเป็นสองชั้นแบบรถบัสลองนึกภาพเชลซีที่โจเซ่มูริโญ่ทำที่เขาบอกรถบัสรถบัสที่ฝรั่งมันแซวนั่นนะครับเขายืนซ้อนกันอย่างนั้นแล้วก็ยืนยืนไม่ห่างกันไม่ว่าจะลูกทำชิ่งลูกจ่ายตัดหลังแบ็คหรือว่าเลี้ยงตัวกินเดี่ยวมันหนึ่งสองหนึ่งสองมันก็ไปเจอไอ้สี่นี่หมดนั่นหมายถึงว่าเราต้องสามารถยืนยืดหยุ่นในระบบที่เราเล่นได้ นึกออกไหมตัวเดียวของเรายืนปุ๊บแล้วต้องกักสองตัวของเขาให้ได้นี่กลายเป็นว่าตัวเดียวของเขายืนกักตัวเดียวของเราสองตัวจนเล่นไม่ออกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดละนะ อันนี้แล้วถามว่าไอ้กลางไอ้กลางรับเขาเนี่ยไอ้กลางกองกลางเขาสามตัวมีใครก็มีวีรเทพป้อมปันวีรเทพป้อมปันดีก็เป็นทั้งตัวกลางรับทีมชาติแล้วก็เป็นได้ทั้งกลางรับและกลางรุกแล้วก็ขึ้นบอลดีอะไรดีสเต็ปบอลดีลองสังเกตดูสิ่งหนึ่งที่วีรเทพป้อมพันธ์มีเหนือกว่ากองกลางคนอื่นในไทยลีกก็คือเขาเป็นฟุตซอลมาก่อนงั้นไม่ว่าเพื่อนจะส่งบอลให้มาแรงยังไงเขาก็จับด้วยอ่าเขายกเท้าขึ้นมาจับแล้วก็เหยียบบอลแล้วก็จับโอ้โหจับบอลนุ่มแล้วก็เนียนตามากแล้วจับบอลปุ๊บไปพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วจ่ายเลยหลอกหน้าหลอกตาเขามีหมดเลยครับและไอ้ตัวซ้ายอีกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่ค่อยเป็นห่วงก็คือปกเกล้าอนันต์ทางทางซ้ายเบอร์สามสิบเก้านี่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สำหรับผมเนี่ยเพราะว่าเขามีความแข็งแรงมีอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปกเกล้าไม่เคยมีเลยสำหรับผมนะผมดูทีไรนะเป็นข้อเสียของเขานะ ก็คือหนึ่งเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ สองก็คือสมองเขาเหมือนแบบ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันไปไม่สุดอ่ะมันมันมันฉลาดไม่พอที่จะเล่นเซนบอลที่อะไรหรูหราหมาเห่าแบบสี่สามสามนี่อ่ะตอนนี้มาดูไอ้นิติพงษ์ อ่าไอ้ตัว ทาง ขวาสุดอีกตัวทศวรรษอ่าทศวรรษนี่ก็เป็นกองกลางที่โอ้น่ากลัวเปิดเปิดบอลโคตรแม่นอ่ะนี้เราไม่ว่ากันนะเดี๋ยวมาดูหลังสี่ตัวเขาสี่ตัวเขาทางซ้ายเนี่ยพีรพัฒน์โนชยาอ๋อขึ้นสุดลงสุดไม่รู้เอาแรงมาจากไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขายังไม่มีคือเขาถึงติดทีมชาติไม่ไม่ค่อยได้และไม่ค่อยได้ลงตัวจริงก็คือเขาโยนซ้ายแล้วเขาอ่า ไม่แข็งแกร่งเหมือนธีราทรแต่จริงๆเขาวิ่งเร็วกว่าธีราทรนะแต่ว่าถึงธีราทรจะวิ่งช้าเนี่ยแต่ธีราทรทดแทนด้วยการขยันวิ่งแล้วก็เซนบอลของธีราทรและการวางเท้าวางบอลเขาแม่นกว่าพีรพัฒน์โนชยานี่ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าไม่แบ็กซ้ายอ่ะพีรพัฒน์โนชยาสู้ธีราทรบุญมาทันไม่ได้อะแต่ของเขาซ้ายเขาก็ยังเหนือกว่าซ้ายเราไอตัวเกาหลีเราไม่เป็นไรอะตอนนี้ก็มาดูอีแบ็กขวาเขานิติพลศรีนาวงศ์อะไรเสรานนท์นั่นโอ้ ก็เมื่อเจอกับไอยูของเราผมคิดว่าไอยูเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กเกาหลีแล้วก็เขาไม่ยอมอะไรง่ายๆด้วยสันดานคนเกาหลีเขาจะต้องเอาชนะแล้วก็ต้องสู้แล้วก็วิ่งดังนั้นไอยูเนี่ยพิสูจน์แล้วว่ามันทุ่มเทจริงแล้วก็คุ้มมากที่ได้แบ็กซ้ายตัวแบบนี้อ่ะแต่นี้มาดูไอ้สองตัวเซนเตอร์เขาไอ้เอฟเวอร์ตันก็ของเราเก่าก็ขายไปเขาก็ไอ้ ไอ้สุธรรม สุพรรณสุพรรณทองสงไอ้เบอร์ยี่สิบหก สองตัวนี้ตอนนี้เล่นกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วก็มองตาก็รู้ใจกันแล้วทีนี้ถามว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราเรา เราจะชนะเขาได้ยังไง ผมบอกเลยชนะมีวิธีแล้วก็คือเล่นบอลให้เร็วโต้กลับให้เร็วแล้ววางยาวอย่างที่ผมบอกครับวางข้ามหัวตัว pressing ทั้งหมดเข้าไปเลยครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราต้องกล้าขึ้นพอไอ้แบ็กซ้ายแบ็กขวาโยนขึ้นไปแล้วไอ้หน้าเป้าเราไอ้เบอร์เก้าสิบเก้ากับเบอร์เก้าไอ้สองคนเนี้ยต้องเข้าไปที่กรอบเขตโทษแล้วเข้าไปยิงไปซ้ำให้ได้ นั่นหมายถึงว่าทุกครั้งที่บุกเราจะบุกได้แค่สาม สองละสามคนแต่ตั้งรับตั้งแม่งหมดเลย แล้วถามว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยถ้ามันพลาดเป็นไงเอาพลาด พลาดเราก็ยังกองอยู่ที่หลังประตูเรา เราแค่เอาแบ็คขวาแลบขึ้นไปแบ็คซ้ายขึ้นบอลนึกออกไหมครับแบ็คซ้ายขึ้นบอลแล้วหลอกให้เขามาบิ้วเราบิ้วเกมไปทางซ้ายแล้วก็หลอกเขามาตั้งกลวยแล้วก็บีบเขาจะบีบมาทีห้าตัวนะครับไอ้ระบบ pressing เนี่ยของไอ้ไอ้ทีมไอ้ บี ยู เนี่ยและไอ้ระบบสี่สามสามทั่วโลกก็เห็นแม่งบีบห้าตัวเงี้ยแล้วขวามันจะเปิดโลก นั้น มันเป็นข้ออ้างที่ไอ้โค้ชท่านเขาบอกไว้ว่าเราไม่มีเราก็อยากเล่นสี่สามสามแต่กองหลังเราไม่เร็วนะครับกองหลังทั่วโลกแม่งก็ไม่เร็วนะไม่มีกองหลังในโลกไหนทีมไหนหรอกครับแม่งเร็วกว่ากองหน้านะ ไม่ต้องมาอ้างหรอกเพราะจริงๆเนี่ยมันทำไม่ได้ มันไม่รู้ถึงรายละเอียดของไอ้ระบบสี่สามสามทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้นะ มันคือ คุณยังไม่เข้าใจระบบ pressing เลยทุกวันนี้คุณทำเนี่ยทำจริงคุณก็ไม่เข้าใจระบบ pressing แต่ผมเองก็ไม่ถึงมีความรู้ไปสามารถสอนได้ว่ามึงจะเล่นระบบ pressing อะไรแต่ผมดูก็รู้ว่าคุณแก้ pressing ไม่ได้แล้วคุณไม่ต้องถ้าอย่างเงี้ยคุณ ฝึกวางบอลยาวระหว่างแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยระหว่าง ริมเส้นซ้ายริมเส้นขวาวางบอลยาววางบอลเร็วแล้วทุกคนเนี่ยต้องวิ่งไปในที่ว่างแล้วก็วางบอลในจุดนัดพบอย่างเดียวนะครับคือเส้นครึ่งเส้นสามสิบห้าหลาทั้งสองฝั่ง นึกออกไหมพอได้บอลซ้ายปุ๊บก็วางไปเลยครึ่งสนามไปสิบห้า สิบห้าหลา หรือสิบห้าเมตรก็ได้อ่ะประมาณนั้นปุ๊บแล้วแม่งก็ต้องวิ่งจู๊ดขึ้นไปนั่นหมายถึงว่าแบ็คสองข้างแม่งต้องเร็ว เพราะนี่คือสิ่งที่เราจะสู้ได้ไม่งั้นเราก็โดนเขากดนะครับเชื่อพอเปิดไอ้สนามมาเป่าปิ๊บปุ๊บแม่ง เราเราเขี่ยบอลปุ๊บไอ้เหี้ยมันเล่นบี pressing มาหาเราเลยเราก็ลนลานทำอะไรไม่ถูกแล้ว แต่เนี้ย ผมถึงบอกไงว่าเราอะ แก้ไขเรื่องซื้อนักเตะเพิ่มไม่ได้อะไรเพิ่มไม่ได้ที่จะแก้ไขได้กับไอ้โค้ชโง่กับโค้ชอีโก้สูงเนี่ยครับถ้าทำสองอย่างเนี้ยให้เขาคิดและพัฒนาและยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเสร็จแล้วมาแก้ไขปรับปรุงด้วยระบบแท็กติกและวิธีฝึกซ้อมใหม่ สุดท้ายเนี่ยก็คือคุณต้องปลุกเร้านักเตะให้ได้อะครับ คุณปลุกเร้านักเตะไม่ได้เลยแล้วคุณบอกว่าให้แฟนบอลเข้ามาในสนามเยอะๆมาช่วยปลุกเร้านักเตะแล้วเวลาไปเล่นทีมเยือนอ่ะมันไม่มีแฟนบอลเข้าไปเชียร์ไงหรือว่าไม่มีคนปลุกเร้าก็จะเล่นไม่ได้ มันไม่ใช่คุณต้องปลุกความเป็นมืออาชีพของนักฟุตบอลให้ได้ คุณเองยังไม่มีความเป็นมืออาชีพของโค้ชเลยอะได้แต่แก้ตัวพูดแก้ตัวเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์อะ อ่ะ มาผมบอกเลยเลยแมตช์เนี้ยถ้าเราชนะไอ้แบงคอก ในบ้านได้เดี๋ยวผมซื้อเสื้อสองตัว แต่ชนะได้ไหม เสื้อสองตัวเดี๋ยวผมซื้อเลย แล้วเพื่อนๆคนไหนอ่ะ อยากเล่น challenge อะไรเงี้ยจะซื้อเสื้อหนึ่งตัวก็ได้ครับซื้อของสโมสรก็ได้ครับหลังจากที่สโมสรชนะก็มาลงชื่อใต้เมมนี้เลย ช่วยเขาหน่อยนะ นักเตะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงให้ประทับใจคนดูชนะยังไงไม่ให้ต้องเจ็บตัวที่ผมพูดอยู่ทุกวันเนี้ย เพราะอยากให้นักเตะนักกีฬาของเราเนี่ยมีการพัฒนาเพราะว่าถ้าคุณมีสมาธิในเกม แล้วเล่นด้วยความเป็นสุภาพแล้วใช้ความฉลาดและความสติปัญญาในการเล่น คุณจะทำมา ทีมคู่แข่งขันเนี่ย ไอ้ วี เอ อาร์ จะทำอะไรเราไม่ได้เลยโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษก็จะไม่มีจุดโทษไม่เสียนู่นไม่เสียนี่ไม่เสียลูกเหี้ยๆโง่ๆอีก คุณดูครับบุรีรัมย์เล่นกับไอ้แบงคอกเมื่อวานเนี้ย ตัวไอ้ กองหน้าไปเหนี่ยวไอ้วันเดอร์ในเขตโทษเหนี่ยวคอในเขตโทษยังไงก็เป็นจุดโทษ วี เอ อาร์ มันมีเดี๋ยวนี้บอลมันมี วี เอ อาร์ งั้นคุณเล่นให้สุภาพเข้าไว้เล่นด้วยแบบ fair play อย่างเดียวเลยเล่นด้วยฝีมือล้วนๆแล้วก็ใช้สมองอ่ะ ยังไงก็ชนะได้ ส่วนเพื่อนๆครับใครไปเชียร์ที่สนามได้กราบไปเชียร์กันเลยครับ รักกันจริงรักเชียงรายจริงช่วยไปเชียร์ที่สนาม ถ้าเชียร์ที่สนามไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอทางบ้านก็ได้ครับช่องสามสิบหกถ่ายทอดนะครับ เราก็มาเป็นสักขีพยานทั้งหน้าจอและก็ในสนามกันว่า เราจะแพ้กี่ลูก ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าโดนยิงไม่ถึงสามลูกผมก็ยังพอใจแมตช์ที่กับลำพูนนั่นกะว่ายิงไม่ถึงสามลูกแพ้สองลูกก็เออค่อยยังชั่วหน่อยก็อย่างน้อยก็ไม่ได้เสียหน้าเยอะแต่ก็แพ้ก็เสียใจนะครับแต่ว่าโดนยิงไม่เยอะก็ไม่เป็นไรกับแมตช์แบงคอกเนี่ยผมเตรียมใจไว้แล้วเราแพ้เขาแน่เลย แต่ถ้าเสมอได้เนี่ยผมก็โอ้โหแม่งแบบ เหมือนโบนัสก้อนใหญ่เลยแต่ผมแต่ถ้าชนะได้เนี่ยโอ้ได้เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยนึกออกไหมแต่ยังไงก็ประธานครับ ถ้าถึงจะแพ้เนี่ย แพ้แค่ลูกสองลูกนะครับอย่าให้มันขายหน้าไปกว่านั้นเลย เพื่อนๆครับเจอกันที่สนามได้เจอกันแล้วเจอผมก็เรียก ให้ผมถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกกัน บายเจอกันที่สนามครับ